สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมกันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับวันนี้รายการบ้านและที่ดินนะครับจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังใหญ่นะครับขนาดพื้นที่153ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยเกือบ300ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ หลังนี้นะฮะเราเคยพาคุณผู้ชมมาชมแล้วครั้งหนึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นบ้านเปล่านะครับแต่ขณะนี้จัดเฟอร์นิเจอร์ใส่ครบเต็มบ้านเลยนะครับแต่ยังขายในราคาเดิมนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับหมดไปหลายแสนนะครับคุณผู้ชม เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับด้านล่างนั้นก็เป็นโถงนะครับในแต่ละส่วนนั้นก็จะมีความต่อเนื่องกันหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่รับแขกพื้นที่ รับประทานอาหารและพื้นที่ครัวนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ทำผนังไว้ค่อนข้างหนานะครับเป็นผนัง2ชั้น ในส่วนของครัวนี้ก็เป็นครัว built-in นะครับ จ่ายไปประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับกับครัวที่นี่นะฮะ ครัวพร้อมใช้งานนะครับ แล้วจากโถงตัวนี้นะครับ ต่อเนื่องไปด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ สวนนะครับเป็นสนามหญ้านะครับด้านหลังบ้านซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยจะเน้นนะครับพื้นที่ใช้สอยในส่วนของสนามหญ้านั้นค่อนมาด้านหลังนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะฮะ สำหรับท่านที่ต้องการพักผ่อนหรือมีบุตรหลานนะครับมีเด็กเล็กๆต่างๆก็สามารถใช้พื้นที่หลังบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับหรือสวนเนี่ยให้เด็กๆได้วิ่งเล่นกันได้นะครับหรือท่านผู้สูงอายุนะครับจะปรับพื้นที่เป็นพื้นที่ทำเป็นแปลงผักสวยๆก็ได้นะครับ คนที่นั่งอยู่ที่นั่น2ท่านนะครับก็คือเจ้าของบ้านนะครับกำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะขายให้คุณผู้ชมในราคาเท่าไหร่ดีนะฮะ ก็แนะนำนะครับว่าขายในราคาเดิมนี่แหละฮะคุณผู้ชม ต่อเนื่องจากด้านหลังนะครับเข้ามานะครับก่อนเข้าบ้านก็จะเป็นระเบียงพื้นที่นี้สามารถนั่งพักผ่อนได้นะครับ เข้ามาด้านในเนี่ยก็ตัวพื้นนั้นเป็นพื้นกระเบื้องนะครับวัสดุทุกอย่างค่อนข้างดีนะครับเราเข้ามาอยู่ในบ้านนั้นแทบที่จะไม่ร้อนเลยนะครับเพราะว่าหน้าบ้านนั้นมีตัวต้นไม้นะครับคอยบังแสง แล้วก็ขยับจากตัว ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราไปชมชั้น2กันนะครับมีทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับห้องนอนจะอยู่ชั้นบนหมดเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวบ้านนะครับอยู่ในโครงการหมู่บ้านวังตาลอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดินทางจากสนามบินมาที่นี่ประมาณ15นาทีโดยประมาณนะครับอันนี้รวมรถติดแล้วนะฮะแต่ไม่รวมรถติดหนักๆนะครับคุณผู้ชม ห้องนี้นะครับเป็นห้องนอน master นะครับเป็นห้องนอนใหญ่ที่สุดแล้วนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับติดแอร์และมีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะครับ ท่านสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะฮะ บ้านหลังใหญ่นะครับต่อเนื่องจากตัว ห้องนอนนะครับ ตรงมาด้านหลังบ้านก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงด้านหลังซึ่งระเบียงนี้นะครับก็จะเห็นวิวสนามหญ้าหลังบ้านด้วยนะครับ ตัวรั้วนะครับทำไว้สูงแล้วนะฮะถ้าหากคุณผู้ชมต้องการเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับก็สามารถติดระแนงเพิ่มขึ้นอีกได้นะฮะ แล้วก็ตัวระเบียงนี้เป็นระเบียงยาวๆเชื่อมต่อระหว่างห้องนอน2ห้องนอนเข้าหาด้วยกันนะฮะ จากห้องนี้นะครับเดินมาทางห้องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินทะลุออกไปด้านหน้า เราเดินเดินเข้ามาว้าวลืมเปิดประตูตรงนั้นครับเดี๋ยวผมขอเสกเปิดประตูนิดหนึ่งนะครับ5 4 3 2 1 0 ปิ้ง ได้แล้ว ต่อจากที่นี่นะครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำซึ่งอยู่ชั้นบนนะครับใช้สำหรับห้องนอน2ห้องนี้นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรนะแล้วนะครับคุณผู้ชมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับในราคานี้ราคาเดิมราคาเดียวนะครับมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เยอะๆให้เลยนะครับคุณผู้ชม ในโครงการนี้นะครับมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างร่มรื่นนะครับการสัญจรนั้นสะดวกถึงแม้ว่าจะเป็นโครงการใหญ่แต่ว่าถนนหนทางต่างๆนั้นก็ขับรถขับลาได้สะดวกสบายนะครับ ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าหากสนใจก็แวะเวียนเข้ามาชมก่อนได้นะครับนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะฮะ บ้านสวยๆหลังใหญ่ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างนะครับดูห้องน้ำก็จบแล้วนะครับฝากหลังนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ